เราไม่ทิ้งกัน โอน 10,000 บาทอีก1,400,000 ราย 18 19 20 พฤษภาคมนี้ จบมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้ว ยังมีต่อเนื่องอีกเร็วๆนี้ 2 มาตรการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินต่อเลย ชมรายละเอียดในคลิปครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 17 พฤษภาคม 2563 ครับ เราไม่ทิ้งกันเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ขณะนี้มีผู้ ได้รับการตรวจ นะครับ แล้วก็ผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนนี้ 15 ล้านคนแล้วนะครับ เหลืออีก 1 ล้านก็จะตรวจแล้วก็ พิจารณาว่าจะให้ใคร ภายในวัน 2 วันนี้นะครับ 15 ล้านคนก็จะจ่ายให้ครบ ภายในวันที่ 20 พฤษภา อีก 1 ล้านคนไม่แน่อาจจะต่อเนื่อง 21 22 ต่อไปนะครับ มาดูครับ อีก 1.4 ล้านรายที่จะจ่ายวันที่ 18 19 20 นี่ มีสถานะใดบ้างที่จะได้ครับ มาดูวันที่ 18 นะครับ โอน 200,000 ราย เป็นสถานะทบทวนสิทธิ์นะครับ ที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ได้ตรวจแล้วผ่าน 2 สถานะนี้ก็จะได้เงิน 18 พฤษภา 200,000 ราย 18 พฤษภาก็เลย 6 ทุ่มวันที่ 17 ไปนี่ ไม่นานก็โอนครับ ประมาณตีหนึ่งก็เริ่มโอนแล้ว นะครับ ใครจะได้บ้างก็รอลุ้นครับ 2 สถานะนี้ 19 พฤษภาครับโอน 700,000 รายโอนมากทีเดียวนะครับ ผู้ที่ เครื่องหมายถูกสีเหลืองครับ แก้ข้อมูลบัญชีการรับเงินผูกพร้อมเพย์อะไรก็แล้วแต่ที่ผิดหวังมานานยังไม่ได้รับเงินก็ 19 พฤษภา โอน 700,000 รายนะครับ 700,000 กว่าราย 20 พฤษภาครับโอน 400,000 ราย สำหรับผู้ทบทวนสิทธิ์ นะครับ เคยตัดสิทธิ์มาแล้วครั้งหนึ่งทบทวนสิทธิ์ดันมาโดนตัดสิทธิ์อีกบอกว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกร ต่อไปเช็คข้อมูลไปเช็คมาไม่ใช่ก็คืนสิทธิ์ให้ประมาณ 400,000 กว่ารายก็จะโอนวันที่ 20 พฤษภา 63 นะครับ รวม 3 วัน 200,000 กว่าราย 700,000 กว่าราย 400,000 กว่ารายก็ 1.4 ล้านรายนะครับ ก็จากนั้นก็จะเหลืออีก 1 ล้าน ก็น่าจะโอนต่อได้ประมาณสักวันที่ 20 21 22 ต่อไป ก็จะจบเกมนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะโอน เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ให้กับผู้ที่ รับไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษาก็จะจบกันไปครับ ส่วนใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ใครที่มีปัญหาเรื่องตกหล่นลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่ทันก็ไปร้องทุกข์ร้องเรียนที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทย ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคมต่อไปใครที่ไม่ได้นะครับ มาตรการที่รัฐบาลจะทำต่อไปนะหลังจากที่จบเราไม่ทิ้งกันแล้วมีอย่างต่อเนื่องครับเพิ่มเงินผู้สูงอายุผู้พิการเด็กอันนี้พม.กำลังจะเสนอสัปดาห์หน้าน่าจะมีการประชุมกันแล้วก็ ลำดับถัดไปน่าจะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.และก็ออกมาตรการออกมาจ่าย ลำดับถัดไป นะครับในขณะที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โฆษกกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยแล้วว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีทั้งหมด 14.6 ล้านคน ก็ได้รับมาตรการเยียวยาโน่นนี่นั่นไปแล้วบ้างนะ มีไม่ได้รับมาตรการใดๆเลยอยู่ 2.4 ล้านคน ก็จะเยียวยา ผู้ที่ไม่ได้รับมาตรการใดๆนี่แหละครับเพราะว่าเขาจะจ่ายไม่ซ้ำกันนะครับ มาตรการของรัฐช่วงนี้ถ้ามีมาตรการเยียวยาโควิด -19 นี่ ใครได้รับมาตรการใดไปแล้วก็แล้วไปไม่ไปซ้ำกัน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีประมาณ 2.4 ล้านคนที่ไม่ได้รับ การเยียวยาเลยก็จะดูแล 2.4 ล้านคนนี้ ต่อเนื่องจากเราไม่ทิ้งกันเร็วๆนี้นะครับถ้าเดาไม่ผิดคาดว่า เดือนมิถุนายนน่าจะมีการเติมเงินเข้าไปในบัตรแต่จะเติมกี่บาทไม่ทราบต้องรอฟังข่าวจากรัฐบาล อีกครั้งเราไม่สามารถพูดไปก่อนนะครับว่าจะได้กี่บาท อย่างน้อยน่าจะได้ใกล้ๆเคียงกับเราไม่ทิ้งกันหรือเปล่านะรอดูต่อไป ท่านผู้ชมอยากได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาครับเผื่อรัฐบาลมาแอบดูคลิปของเรา เห็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยากได้เงินประมาณกี่บาทเขาก็เอาไปประมวลผลเอาไป ดำเนินการได้นะ แต่ถ้า ผู้ที่สันทัดกรณีเขาคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 3,000 ถึง 5,000 น่าจะมีเขาบอกนะเอาทั้งหมดก็เป็นการพูดกันไปตามข่าวแต่เรามาแสดงความยินดีกับวันที่ 18 19 20 หวังว่าคนที่ชมคลิปเราอยู่นี้ กำลังชมอยู่เดี๋ยวนี้ น่าจะเป็นผู้โชคดีได้รับ 10,000 บาทภายในวันที่ 18 19 20 ขอให้เป็นท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ